ชาติที่แล้วเราเกิดเป็นใคร เกิดเป็นอะไร ผลของกรรมจึงส่งผลมาถึงในชาติปัจจุบัน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะคะ การที่คนเรามีอดีตชาติจริงหรือไม่นั้น หากเป็นผู้ที่มีความรู้ในระดับหนึ่งในศาสนาพุทธ เชื่อได้ว่าต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันแบบทันทีว่า เรื่องอดีตชาตินั้นเป็นจริงแท้แน่นอน เพราะเรื่องของอดีตชาตินั้นเป็นสิ่งที่ยืนยันในเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด อันเป็นวัฏจักรของกฎแห่งกรรม ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีปรากฏไว้ในลักษณะของการบันทึกเรื่องราว การมีอยู่ของอดีตชาติ ทั้งในลักษณะคำสอนและพุทธประวัติที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกมากมายหลายประเด็น เราทุกคนสามารถศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ และเปรียบเทียบอดีตชาติของเราได้มากมาย เป็นเบื้องต้น ซึ่งแบ่งออกไปตามหลายลักษณะที่จะอธิบายให้ฟัง และลองพิจารณากันดูว่า ตัวเรานั้นมีอาการแบบนี้ ลักษณะนิสัยแบบนี้หรือไม่ 1. แบ่งตามลักษณะนิสัยความประพฤติ ลักษณะนิสัยของคนเรานั้นสามารถนำมาตั้งสมมุติฐานเรื่องของอดีตชาติได้ ซึ่งมักจะเป็นข้อเปรียบเทียบบุคคลถึงลักษณะนิสัยที่ต่างกัน แล้วนำมาเปรียบเปรยกับลักษณะนิสัยของสัตว์ เพื่อใช้สอนหรือตักเตือนตนว่าอย่าได้ทำนิสัยเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานอีก เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีบุญแล้วในระดับหนึ่ง ก็ควรจะมีลักษณะนิสัยอย่างมนุษย์ ซึ่งในครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษตั้งแต่ครั้งโบราณ ท่านทราบเรื่องเหล่านี้ดี ท่านจึงมักจะนำข้อเปรียบเทียบเหล่านี้มาใช้สอนลูกหลาน ให้เป็นคนที่มีความประพฤติดีสมบูรณ์ ให้สร้างกรรมใหม่หนีกรรมเก่าเสีย และรู้แล้วอย่าไปทำอีก จะขอพูดในส่วนที่เกี่ยวกับสัตว์ก่อน อย่างคนที่ขี้เกียจมากๆ เอาแต่กินแล้วนอน เป็นพวกสันหลังยาว ก็สามารถใช้พิจารณาด้วยปัญญา เกี่ยวกับเรื่องของจิตเดิมได้ว่า คนคนนี้อาจเคยเป็นงูที่มีชีวิตอยู่เพื่อกินแล้วนอนหลายชาติมาแล้ว ความทรงจำเดิมจึงยังไม่หมดสิ้นไป มาในชาตินี้ก็ยังมีนิสัยของงูอย่างนั้นอีก ใครเป็นเอามากก็แสดงว่าชาติใกล้ๆนี้แหละ ก็ยังเป็นงูอยู่ คนที่แสดงกิริยาอาการในการรับประทานอาหารอย่างมูมาม การกินจุ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ทั้งที่ไม่ได้เป็นโรคอะไร ก็น่าจะมาจากชาติหนึ่งชาติใด เคยเกิดเป็นหมู จึงยังมีนิสัยเดิม ไม่ต่างไปจากหมู ยิ่งเป็นคนที่ไม่สนใจตัวเอง ปล่อยปละละเลย ไม่สะอาดสะอ้านตัวเอง ชอบนอนแบบไม่อาบน้ำอาบท่า ทำอะไรก็ชอบเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ใช่เลย ต้องเคยเกิดเป็นหมูมาก่อนแน่นอน คนที่ซุกซนอยู่เฉยๆไม่ได้ ชอบเดินไปเดินมา คลุกคลิกตลอดเวลา เวลานั่งก็เขย่าเท้า หรือเขย่ามือ เหมือนคนซุกซน ก็เชื่อได้ว่าในอดีตชาติ ต้องเคยเกิดเป็นลิง หรือตระกูลของพวกลิงค่างทั้งหลาย คนที่ชอบทะเลาะวิวาทต่อยตีกัน เห็นหน้าใครแล้วต้องมีอารมณ์โมโห ต้องจิกต้องตีอยู่ร่ำไป ก็มีจิตเดิมมาจากไก่ชน หรือสัตว์ตัวใหญ่ๆ ที่ชอบต่อสู้กัน ไม่ว่าจะมาจากการแย่งตัวเมีย หรือข่มเหงสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า หรือคนไปจับเอามาสู้กัน คนที่มีนิสัยเจ้าชู้มักมากในกาม วันๆครุ่นคิดแต่เรื่องเพศ และไม่เลือกหน้าไหนทั้งนั้น ขอไม่มีหางก็พอ ในชาติก่อนๆอาจจะเคยเกิดเป็นหมา และถ้าเป็นเอามากในเรื่องนี้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อาจจะเป็นหมาหลายชาติติดต่อกันด้วย คนที่มีนิสัยเรียบร้อย ชอบทำอะไรเงียบๆ และชอบอยู่กับคน และอาจจะเกลียดหมาด้วยนั้น ครูบาอาจารย์ท่านว่าอาจจะเคยเกิดเป็นแมวมาหลายชาติ คนที่มีนิสัยสู้งาน ชอบทำงานหนัก ยิ่งแบบใช้กำลังมากๆ ปัญญาน้อยๆ ไม่ชอบคิดมาก และไม่บ่น ครูบาอาจารย์ท่านว่าอาจจะเคยเกิดเป็นวัว หรือควายมาก่อน ยังคงมีนิสัยอดทนอดกลั้นเหนือคนอื่น 2. แบ่งตามลักษณะของศีล คนที่มีความประพฤติผิดศีลแต่ละข้อจึงอาจสันนิษฐานถึงจิตเดิมว่าอดีตชาติอาจเคยเกิดเป็นสิ่งที่มีชีวิตอย่างอื่นมาก่อน ดังต่อไปนี้ 1. คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยม ชอบทำร้ายหรือฆ่าผู้อื่น ความเป็นปกติของมนุษย์เรา เราจะไม่ฆ่ากัน ไม่ทำร้ายกัน ต่างจากพวกสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่น เสือ สิงโต เวลาหิวทีไรก็จะไล่ล่าสัตว์อื่นกินทันที หากมนุษย์ผู้ใดที่ชอบทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน หรือมีจิตใจที่โหดเหี้ยม ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของจิตใจ เวลาที่ได้ลงมือทำร้าย หรือสังหารใคร คนผู้นั้นก็มีจิตฐานเดิม ไม่ต่างจากสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย อย่างเสือ สิงโต หรือสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายชนิดอื่นๆ 2. คนที่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย หรือแม้แต่เป็นหัวขโมยมืออาชีพ ธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่ลักขโมยทรัพย์สินของใคร เพราะโดยธรรมชาติเราจะมีความรู้ในเรื่องความเป็นกรรมสิทธิ์ ความเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ว่านี่คือของของเขา นี่คือของของเรา แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะไม่รู้ เช่น เวลาที่สุนัขเห็นแมวกำลังกินข้าว หรือกินปลาอยู่ มันก็จะตรงเข้าไปแย่งเลยทันที ดังนั้นถ้ามนุษย์ผู้ใดที่ไม่รู้จักประพฤติศีลในข้อนี้ ชอบไปจี้ปล้นทรัพย์สินของคนอื่น ก็แสดงว่าจิตฐานเดิมของคนคนนั้น อาจเคยเกิดเป็นหมาหรือแมว หรือเป็นสัตว์เลื้อยคลานอย่างตัวเงินตัวทอง ที่มีลักษณะนิสัย ชอบขโมยของกินของกันและกัน หรือแม้แต่ของสัตว์ประเภทอื่นๆ 3. ผู้ที่มีนิสัยมักมากในกาม ปกติแล้วมนุษย์จะรู้จักควบคุมความต้องการของตนเอง และรู้ว่าการครองคู่แบบใดที่ควรและไม่ควร แต่คนที่มีลักษณะนิสัยชอบผิดศีลข้อที่ 3 คือมั่วเพศ หรือมักมากในกาม จะมีลักษณะนิสัยเดิมที่เป็นไปในทางสัตว์เลือดเย็น และสัตว์เลือดอุ่นบางชนิด กรณีเป็นหญิงที่มีนิสัยมักมากในกาม จะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากปลา โดยเฉพาะปลาตะเพียนตัวแม่ ที่เวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้ว ก็จะมีนิสัยทอดทิ้งตัวผู้ไปหาตัวผู้ตัวใหม่ สมสู่ต่อไปเรื่อยๆ หรืออย่างปลาหมึก ซึ่งตามธรรมชาติของปลาหมึกตัวเมียแล้ว สามารถนอนรอให้หมึกตัวผู้มาสมสู่ได้โดยไม่สนใจ คือขอให้เป็นตัวไหนก็ได้ก็พอ คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ก็อาจมีจิตฐานเดิมมาจากสัตว์เลือดเย็นเหล่านี้ และสัตว์เลือดเย็นอย่างปลาหรือปลาหมึก เวลาผสมพันธุ์ก็จะออกลูกเป็นไข่ เมื่อออกวางไข่แล้ว ก็จะปล่อยให้ไข่ฟักไปตามธรรมชาติของมันเอง ไม่ยอมดูแล ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจกับคำเปรียบเปรยโบราณกับหญิงที่ทอดทิ้งลูกของตัวเองว่า ได้ทิ้งไข่เอาไว้ให้คนอื่นเลี้ยง ว่าเปรียบเทียบลักษณะนิสัยของคนคนนั้นได้ตรงกับสัตว์เดรัจฉานอย่างไม่น่าเชื่อ กรณีที่เป็นชาย คนที่มีนิสัยมักมากในกามคุณ ก็อาจจะมีลักษณะนิสัยจิตเดิมมาจากหมู เพราะหมูนั้นเป็นสัตว์มักมากในกาม ดังจะเห็นได้ว่าเวลาหมูตัวผู้จะขึ้นขี่หลังนางหมู คือจะผสมพันธุ์ ทั้งๆที่นางหมูกำลังจะกินอาหาร และเดินไประยะทางที่ค่อนข้างไกล เจ้าหมูตัวผู้จะไม่เลิกรา สามารถตามไปผสมพันธุ์ได้ ทั้งๆที่แม่หมูยังกินอาหารหรือทำอย่างอื่นอยู่ กรณีเรื่องลักษณะนิสัยที่เป็นคนมักมากในกามคุณนี้ เราเห็นได้ชัดจากกรณีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนในสังคม โดยเฉพาะต่างประเทศที่เขาหรือเธอเหล่านั้นมีอาการติดเซ็กจนต้องเข้ารับการรักษาบำบัดอย่างจริงจัง ก็อาจจะเป็นเพราะมีจิตเดิมมาจากสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้หลงเหลืออยู่มากนั่นเอง 4. คนที่มีนิสัยทางการพูดในทางไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด หรือพูดเพ้อเจ้อ คนที่มีลักษณะนิสัยชอบทำร้าย หรือก่อความเดือดร้อนให้คนอื่น ด้วยคำพูดก็จะมีลักษณะนิสัยเดิมไปทางสัตว์อย่างสุนัข อย่างเช่น เวลาที่สุนัขตัวที่อยู่ในบ้าน พอมีสุนัขตัวอื่น หรือคนอื่นๆผ่านมา มันก็จะเห่าหรือขู่ทันทีแต่มนุษย์ปกติเราไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเวลาปกติเราไม่ด่าว่าหรือหลอกลวงใคร หากใครที่ชอบใช้คำพูดให้คนอื่นเดือดร้อน ก็แสดงว่าก็ใกล้เคียงกับความเป็นสัตว์เดรัจฉาน เช่น สุนัข หรือสัตว์ที่ใช้เสียงทำให้คนอื่นเดือดร้อน 5. คนที่มีนิสัยชอบดื่มสุราเมรัย หรือติดสิ่งเสพติด คนที่มีลักษณะนิสัยชอบมึนเมา รักในการดื่ม และการเสพสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินทางจิต ก็จะมีจิตหันเหไปทางสัตว์เดรัจฉาน ที่มีลักษณะเช่นนี้ อย่างเช่นหมีที่แม้จะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ แต่ก็ชอบมัวเมา กินน้ำผึ้ง หรือจระเข้ที่มัวเมาเรื่องกินไม่เลือก และเดินสายไป สัตว์เหล่านั้นจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้ เพราะไม่มีสติคอยควบคุม ดังนั้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกำลังกายของตนเองให้เป็นคุณงามความดี หรือนึกคิดอะไรได้ ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ คนชอบกินเหล้าทำให้จิตของตนตกอยู่ในสภาพของโมหะ ความโง่ ความหลง ขาดความสำนึกรู้สึกตัว และบุญบาปก็ไม่ได้เอาใจใส่ แล้วมีโมหะ คือความโง่ ความหลงเข้าครอบงำ ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ผลของกรรม ตลอดจนการตาย การเกิดใหม่ ดังนั้นเวลาใกล้จะตาย ก็จะมีโมหะร่วมด้วย ปะปนกับอารมณ์อื่นๆ อารมณ์ที่ดีก็นำเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำ และเป็นมนุษย์ เพราะเขามีบุญมาบ้าง แต่อารมณ์บาปที่เคยกินเหล้าเมายา ก็เป็นบริวารเกิด เมื่อตอนใกล้จะตายด้วย ในชาติต่อมาจึงกลายเป็นคนปัญญาอ่อน แทนที่จะเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์ที่สมบูรณ์ กลายเป็นปัญญามากหรือน้อย กลายเป็นคนพิกลพิการทางจิตใจ แต่ถ้าได้เบียดเบียนสัตว์ เช่น ฆ่าสัตว์บ่อยๆ เกิดขึ้นมาแล้วก็จะพิการทั้งร่างกายด้วย เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใด เคยเป็นอะไรมาก่อน ไม่ว่างู ไส้เดือน ลิง มนุษย์ เปรต ยักษ์ สัตว์นรก เทวดา หรือพรหมใดก็ตาม ถ้าก่อนตาย จิตนั้นเป็นทางบุญกุศล ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี และกล่าวได้ว่าในภพมนุษย์นี้ถือเป็นภพภูมิที่ดีและประเสริฐที่สุด ซึ่งแม้แต่พวกเทวดานางฟ้ายังอยากจุติมาเกิดเลย คำว่ามนุษย์ถ้าว่ากันตามศัพท์แล้ว แปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง คือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรกใดๆ เพราะมนุษย์ที่แท้จริงจะรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ และไร้ประโยชน์ มีความละอายและเกรงกลัวในการทำบาป และด้วยวิสัยแล้วจะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎระเบียบของความดีต่างจากสัตว์อื่นๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ